จากไม่เคยรถ
ห้วยแถลง
แมคโคร สิบล้อมาจากหลายที่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ คลิปนี้พามาดูพี่ใหญ่บ้างครับ หลังจากเราดู6ล้อไปเยอะแล้วเนาะคลิปนี้พามาชม10ล้อกันบ้างครับว่าเขาทำงานเหมือนยังไงเนาะ <laughs> เมื่อกี้ผมขี่รถผ่านมาครับโอ้ มีแต่แบบคันมันๆนะครับ <laughs> ดำทีนี่มียกล้อครับพี่น้อง อู้ คันนี้ก็เป็น Isuzu Deca ครับพี่น้อง น่าจะ320ครับ มารอชมครับวันนี้ว่าจะ ล้อลอยไหมครับนี่อู้ อู้ โอ้ สบายสบายครับ แรงนี่เหลือๆจริงๆครับ10ล้อ คนแจกตัวอยู่ที่ไหนนะนี่
อยู่หนองครอบจ้ะ
อ๋อน้องครอบบ่อ๋อน้องครอบตรงนี้เองเนาะ
จ้ะ
มันลัดไปได้บ่น้องครอบนี่
ไปได้จ้ะ
อ๋อไปตามนี้เลยบ่
จ้ะ
อ๋อ คนแจกตัวอยู่น้องครอบครับเป็นคนพื้นที่ครับ ทีมงานรถนี่มาจากไหนครับ
รถสิบล้อมาจากหลายที่จ้ะแต่ว่าแมคโครจะมาจากห้วยแถลง
อ๋อแมคโครมาจากห้วยแถลงเนาะ โอ้มีหลายทีมมากครับ อันนี้ก็เป็นสานีครับ สานีทำงานติดกันอยู่2คันครับ แล้วก็ฝั่งโน้นก็มีครับ ฝั่งโน้นน่าจะฮิตาชิครับสีส้มๆ มาชมคันต่อไปครับอีซูซุเดก้า มารอชมว่าจะเบิ้ลตัดสับระเบิดไหมครับ <laughs> โอ้ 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 <laughs> แจ๋ว โอ้โหแรงมากครับพี่น้อง ทางนั้นก็เป็น อีซูซุร็อกกี้ครับ ฝุ่นนี่กระจุยครับพี่น้อง <laughs> เหยียบเหยียบเหยียบ อ้าว <laughs> ล้อลอยแล้วครับพี่น้องอู้ อู้อู้อู้ อู้ มาชมพี่สิบล้อครับ เมื่อกี้นี่ล้อหน้าลอยแล้วครับ แรงจัดครับสิบล้อนี่ <laughs> ติดลมนี่สบายสบายเลยครับ เรียบร้อยครับ ชมกันต่อไปครับพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือโอ้โห โอ้ แรงจัด ทำไมดินอยู่เต็มกระบะแล้ว ยังไม่เทบ่ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้หน้าลอยเลยครับพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้ ดินมันไม่หล่นครับ ดินมันติดกระบะครับ โอ้โหแรงจัดครับ แก่แต่เก๋าครับ <laughs> มาชมกันต่อครับพี่น้อง เจ้าอีซูซุเดก้าครับ เคยเจอแต่6ล้อครับมาเจอ10ล้อนี่โอ้โห <laughs> ดูก็มันเหมือนกันนะครับ อีกพี่อีก อู้ โหดครับโหด ดูคันนี้จะลอยลำไหมครับโอ้ โหดับครับพี่น้อง มีแต่คันโหดๆแล้วครับ โอ้ โอ้ ก็แรงจัดครับ โอ้ <laughs> ดินมันติดกระบะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ดินติดกระบะครับ <laughs> ต้องจอดเซะกันก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าดินเหนียวครับดินมันดินเปียกเนาะ โอ้หน้าลอยเลยครับ เหยียบเหยียบพี่เหยียบ <laughs> นี่ก็เป็นรถขุดสานีครับ2คันครับอีกคันนี่อยู่หลัง ดินนี่ครับหลังกองดิน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปเนาะสวัสดีครับ